สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับ DeFi นะครับแล้วผมก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของ DeFi นะครับซึ่งในที่นี้หลายคนเนี่ยยังไม่ค่อยได้พูดถึงมากนักเนาะก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่ผมจะมาพูดถึงกันในวันนี้ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับถ้าเป็นไปได้นะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยเนาะหรือว่าคนไหนที่ต้องการที่จะ support ในเรื่องของตัวค่ากาแฟอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถได้กดปุ่มจอยด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะหรือว่าจะสามารถได้กดเข้าไปใน Discord เพื่อจะดูในส่วนของตัว Exclusive Content ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกๆท่านที่สนับสนุนกันเสมอมาเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก็เดินเลยเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ Decrypt กันก่อนเลยนะครับผมก็เป็นที่ทางประเทศจีนเนาะหรือว่าหัวบีเนี่ยได้ทำการแบนนะครับหรือว่าให้ลูกค้าที่อยู่ที่ทาง mainland หรือว่าทางประเทศจีนเนี่ยได้ทำการระงับการใช้ Exchange นั่นเองนะซึ่งมีทั้ง หัวบี้แล้วก็ทาง Binance ด้วยนั่นเองนะครับผมก็เลยทำให้ตอนนี้เขาก็คาดการณ์เนาะซึ่ง Decrypt ก็คาดการณ์นะครับแต่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแหละเนาะคนเนี่ยค่อนข้างที่จะย้ายจาก CeFi หรือว่า Centralized Exchange หรือว่า Exchange ที่เป็น Centralized อะเนาะย้ายมาเป็น Decentralized Exchange หรือว่าย้ายมาเป็นมาใช้งานสำหรับตัว DeFi หรือว่า Decentralized Finance นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตนะครับผมว่าตัวที่เติบโตเด่นๆแรงๆเลยนะครับผมก็คือเป็นอันนี้ dydx เนาะซึ่งรู้สึกว่าวันนี้จะเติบโตมาประมาณสัก เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อเช้านี้นะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงเนาะแล้วก็สำหรับ Uniswap ก็เติบโตมากว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ถือว่าเริ่มเริ่ม drop ลงมาแล้วบางส่วนนะแต่ถ้าเป็นเมื่อตอนเช้าจะแรงมากๆนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเออเริ่มแผ่วๆแล้วบางส่วนนะครับถ้าเราเข้าไปดูนะครับผมจะสังเกตว่า dydx ตอนนี้เนาะมียอดนะครับแหมถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะมียอดเทรดนะครับผมที่ เยอะกว่า Coinbase เออโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะแล้วก็เจ๋งมากๆนะครับผมที่ตอนนี้ dydx ที่เป็น Decentralized Exchange น้องใหม่นะที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ leverage trading นะหรือว่าการเทรดที่สามารถได้ใช้ margin อะไรต่างๆได้นะรู้สึกจะ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ เนาะแล้วก็ใช้เป็น layer สองบน Ethereum นั่นเองนะครับผมก็ก็ค่อนข้างน่าสนใจที่ตอนนี้โอ้โหทะลุ Coinbase ก็ถือว่าจริงๆก็อาจจะทะลุเป็นบางวันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เนาะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนที่คือโอเคแหละอนาคตมันอาจจะ drop ลงไปก็ได้แต่นี่ผมไม่ได้ซีเรียสแต่ผมมองว่ามันเป็นก้าวเล็กๆที่น่าสนใจแล้วกันที่ตอนนี้ DeFi ชักเริ่มที่จะนะแข็งข้อนะครับหรือว่าหรือว่าเริ่มที่จะ มามาแย่งเค้ก CeFi ได้แล้วกันหรือว่ามาเริ่มมาแย่งเค้กเอ่อ Centralized Exchange อะไรแบบเนี้ยนั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้แปลกใจอะไรที่เหรียญต่างๆไม่ว่าจะเป็น dydx นะครับผมหรือว่าเหรียญ Uniswap แล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูเนาะจะสังเกตว่าใน DeFi Asset ต่างๆเนี่ยวันนี้ค่อนข้างที่จะเติบโตมาเยอะเหมือนกันนะครับผมถ้าใครอยากจะรู้ว่าตัว DeFi Asset คืออะไรเราลองเข้าไปดูที่ Messari กันดูก็ได้นะครับผมเราก็เข้าไปที่ตรง DeFi Asset เนาะก็จะสังเกตว่ามันก็จะคัดมาแต่เหรียญที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ DeFi ทั้งนั้นเลยนะเราจะได้พอที่จะ ได้เห็นภาพแล้วกันนะว่ามันมันอ่ามันตลาดมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้จะได้พอที่จะได้ได้ดูกันได้อย่างง่ายๆนั่นเองนะครับทีนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งผู้เล่นที่ถือว่าเป็นผู้เล่นหลักแล้วกันเนาะสำหรับทาง Centralized เลยนะก็คือ Robinhood นั่นเองเป็นแอปที่เอาไว้เทรดซื้อหุ้นซื้อสต็อกอะไรต่างๆที่อเมริกาถือว่าผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นอันดับต้นๆนะครับผมที่วัยรุ่นใช้กันนะเนาะก็ล่าสุดนะครับผมทาง ซี โอ โอ ของเขาแล้วก็ทาง ซี ที โอ เนี่ยได้ไปเปรยนะหรือว่าได้ได้ อาจจะนะอันนี้ผมคิดว่าน่าไม่น่าอาจจะหรอกเดี๋ยวคงมีนะครับผมเป็นเรื่องของจะสามารถที่จะใช้บริการในส่วนของตัว DeFi Feature ด้วยนั่นเองซึ่งเขาบอกว่าเขาน่าจะทำในส่วนของตัว wallet นะครับผมเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะบอกว่าเขาจะทำ wallet ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่กำลังที่จะนะคือ CeFi หรือว่า Central Exchange เริ่มที่จะไปตีตลาด DeFi เพิ่มมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นก่อนอันนี้ถ้าเราสังเกตดู Binance ใช่ไหมครับ Binance ก็โอเคเป็น Central Exchange ที่ที่เป็นอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วเนาะผมคิดว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมก็ได้ทำการยิงเท้าตัวเองเนาะก็คือเอ่อ disrupt ตัวเองไปเลยนะครับผมก็ได้ทำการสร้าง chain มาก็คือ Binance Smart Chain ถูกต้องไหมก็ก็ success นะผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ happy ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอันดับสองแล้วมั้งใช่ไหมอันดับสองรองจาก Ethereum นะครับผมก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่แล้วก็คนก็คงจะชื่นชอบกันอยู่แล้วสำหรับทาง บี เอส ซี ใช่ไหมครับโดยเฉพาะคนไทยถูกต้องไหมฮะคนไทยน่าจะชื่นชอบ Binance เนาะก็ตอนนี้ก็ได้เริ่มมีพวกเกมอะไรหลายๆอย่างได้เริ่มเข้ามาในส่วนของตัว Binance Smart Chain หรือว่าได้เริ่มมีการใช้งานเกี่ยวกับเกมที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเนาะก็คิดว่าในอนาคตเราน่าที่จะได้เห็น DeFi อะไรต่างๆเติบโต ไปในเกมที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ไปในวงการการเงินที่เพิ่มมากขึ้นซึ่งผมคิดว่ามันมันเป็นเทรนด์จริงๆนะสำหรับทาง DeFi นะครับผมนะก็ถ้าใครถือเหรียญต่างๆเหล่านี้หรือว่าถือเหรียญ Uniswap หรือว่า dydx ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับทางคลิปวิดีโอนี้เนาะของคุณ นิโคลัสนั่นเองนะครับผมได้ทำชาร์ตนี้ให้เราได้ดูเนาะจริงๆแล้วเพื่อนๆลองเข้าไปดูที่ช่องของเขาได้นะนี่ แนะนำเลยนะครับผมข้อมูลค่อนข้างที่จะดีแต่เขาไม่ได้เป็นสายไฮแบบโอ้มูลอะไรอย่างนั้นนะคือเน้นข้อมูลคนนี้จะเป็นแนวเน้นข้อมูลถ้าใครชื่นชอบแนวข้อมูลเข้าไปดูด่วนๆเลยนะครับผมเข้าไปติดตามกันได้เนาะก็สำหรับข้อมูลที่เขาเอามาให้เราได้ดูนะครับผมเป็นในเรื่องของตัว อันนี้ก่อนเลยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอันนี้ก่อนเลยเป็นในเรื่องของตัว market cap นะครับผมของ DeFi เนาะ ที่เป็น dominant ด้วยนะหมายถึงว่า market cap ของ DeFi เนี่ยมันมากินส่วนแบ่ง market cap ของตลาดอื่นๆเป็นยังไงกันบ้างถ้าเทียบกันนั่นเองนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตว่าตอนนี้ DeFi เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้โอเคแหละ DeFi ช่วงที่ตลาด collapse ลงมาเนาะก็ตกต่ำลงไปอยู่พอสมควรนะฮะแต่ตอนนี้ก็ได้เริ่ม comeback กลับขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผมก็คิดว่าในอนาคตเราน่าจะที่จะได้เห็นตัว DeFi เนี่ยเติบโตขึ้นไปแบบนี้นะฮะขึ้นไปเรื่อยๆตามช่อง Channel อันนี้ไปนั่นเองเนาะซึ่งการเติบโตนี้เราก็คงไม่รู้หรอกเนาะว่าโอเควงการ DeFi มันเติบโตแต่ผมคิดว่าหลายคนก็คงจะคิดว่ามันเติบโตอยู่แล้วแหละแต่เราไม่รู้ว่าอะไรที่มันจะเติบโตนั่นเองแต่ผมคิดว่า Uniswap ก็เป็นอันดับต้นๆอยู่แล้วนะก็คงคงจะไม่ได้ผิดโผไปแต่อย่างใดที่จะเกาะกระแสหรือว่าเป็นตัวขับเคลื่อนวงการ DeFi ได้ด้วยนั่นเอง อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ รวมถึงนะครับต้องขอออกตัวก่อนเลยนะว่าคุณนิโคลัสเนี่ยถือว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ลงทุนในตัว Uniswap ด้วยนะครับผมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ Financial Advisor แต่อย่างใดไม่ต้องเชื่อใครทั้งนั้นนะเข้าไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมเองนะครับแต่ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลอันนี้เราจะสังเกตว่า Uniswap นะครับถ้าเทียบกับ Bitcoin เนี่ยถือว่ามีอัตราส่วนการเติบโตที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆเนาะเราก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าอนาคตเนี่ยมันจะเบรกเส้นแนวต้านอันนี้ได้หรือเปล่านะแต่เขาแต่แต่คนในคนแรกก็บอกว่ามีโอกาสสูงมากๆนะครับผมที่ Uniswap จะ outperform Bitcoin นั่นเองอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยสมมติถ้าคุณเลือกที่จะถือ Uniswap แทนที่จะไปถือ Bitcoin เนี่ยคุณจะได้รับผลตอบแทนที่เพิ่มมากกว่า ถ้าคุณอยู่ฝั่ง Uniswap นั่นเองประมาณนั้นละกันนะเผื่อใครที่งงเฮ้ยทำไม Uniswap มาเปรียบเทียบกับ Bitcoin นะฮะซึ่งก็อันนี้แล้วแล้วแต่ละกันนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลที่ให้เราเอาไปประกอบการตัดสินใจนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงมากนักนะก็คือ Compound นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราเข้าไปดูนะคุณนิโคลัสก็ได้เอามาให้เราได้เห็นว่าตอนนี้นะ Compound เนี่ยถ้าเทียบกับ Bitcoin หรือว่าถ้าเราซื้อ Compound ไม่ไปซื้อ Bitcoin เนี่ยมันเกิดจะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตได้ว่าในชาร์ตเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับ Bitcoin นะสำหรับเหรียญ COMP เนี่ยก็คือทำในเรื่องของตัว Higher Low อย่างต่อเนื่องเลยนะตอนนี้ สามสี่ ครั้งติดแล้วนั่นเองนะครับซึ่งอนาคตก็สมมติถ้าเราดูแบบนี้ก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็เป็นไปได้นะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครเก่งในในเรื่องของเทคนิคก็ลองเข้าไปศึกษาวิเคราะห์กันต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับเหรียญ Compound เนาะซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเราจะเห็นข่าวเนี่ย Compound ก็ทำในเรื่องของ Compound Treasury ด้วยเนาะซึ่งสามารถที่จะทำให้สถาบันต่างๆเนี่ยนำเม็ดเงินเข้ามาได้ แล้วก็แบงค์ที่สวิสเนี่ยก็ partner ร่วมกับ Compound เนาะที่จะเอาเม็ดเงินจากธนาคารที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเข้ามาที่ DeFi โดยใช้ Compound Treasury อะไรแบบนี้ผมก็คิดว่ารายใหญ่เริ่มที่จะเข้ามาแล้วนะแล้วก็คิดว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนพูดถึง DeFi คนลืม DeFi ไปแล้วนะครับผมคนไปสนใจอย่างอื่นแล้วนะฮะก็คิดว่าอนาคตผมคิดว่า DeFi จะกลับมาอีกครั้งอยู่แล้วเนาะซึ่งซึ่งถ้ากลับมาก็ก็ลองลองดูแล้วกันว่าจะมีอะไรที่เป็นโอกาสสำหรับเราบ้างนะครับผมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ Financial Advisor แต่อย่างใดนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะเข้าไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมเอาเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถที่จะกดปุ่มจอยตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็สามารถที่จะสั่งซื้อกาแฟกับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกได้ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆท่านที่สนับสนุนกันอย่างเสมอมาเลยนะครับจะพยายามทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปเสมอนะครับโอเคก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ